สวัสดีครับ วันนี้พามาชมน้ำตก วังตะไคร้ อันนี้เป็นอุทยานวังตะไคร้นะครับ ฟังเสียงน้ำไหล น้ำใสเย็นสบาย นี่มาแต่เช้าครับ ยังไม่มีคนเลยครับ อันนี้เป็น เช้าวันเสาร์ ที่ 23 ครับเดือนสิงหา 2568 ตกวังตะไคร้ครับ โอ้โหน้ำแรงมาก นี่นักท่องเที่ยวกำลังจะมานะ น้ำเย็นมาก โอ้ย โอ้น้ำเย็นมาก น้ำแรงมากเลยครับ ยังเล่นไม่ได้เลย เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะมาเล่นน้ำ เช่าห่วงยาง ก็ลอยจากข้างบนครับลงมาเลยนะครับ น้ำเยอะมากช่วงนี้หน้าฝน นี่ก็เล่นได้นะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับเด็กไม่สมควรเล่น ได้ครับเดี๋ยวพาไปชมด้านบน อุ้ย นี่มี ลาน เสื่อมาปูได้นะครับ นี่ ชมบรรยากาศ สำหรับข้างบนก็มีที่พักนะครับบ้านพักด้วย พาชมบรรยากาศขณะนี้เวลา 10 โมง 10 โมงของวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาลงไปชมข้างล่าง เช้าๆไม่มีคนเลยนะครับ ฟังเสียงน้ำไหล เย็นสบาย อุ้ย โอ้โห สวยมาก โอ้ น่าเล่นมาก ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เขียวชอุ่ม ต้นไม้เขียวชอุ่ม โอ้โห น้ำใสมาก นี่ลูกอะไรเนี่ย โอ้โห มีผลไม้ป่าด้วย ลูกอะไรวะ โอ้โห มองเห็นไหมครับ ไม่เห็นเลย ย้อนแสง ธรรมชาติสวยมาก เขียวชอุ่ม บรรยากาศท่ามกลางน้ำตก น้ำไหล เขียวชอุ่มมากๆ อากาศดี อากาศสดชื่นมาก โอ้โห อากาศดีมากๆเลยครับ อากาศร่มรื่น ตอนเช้าฝนตกนิดหน่อย วันนี้น่าจะไม่เห็นแดด โอ้ สุดยอด สุดยอดมากเลย อากาศดีมาก เฮ้ย ตรงนี้เล่นได้ ตรงนี้เด็กๆ เล่นได้ น้ำใสมาก ตรงนี้น่าจะเย็นดี น้ำค่อนข้างแรง ไปครับ เราจะขึ้นไปทำอาหารกัน เราจะขึ้นไปทำอาหารกันด้านบนครับ รถจอดข้างบน ข้างบนเป็นบ้านพัก สามารถมาพักได้ในอุทยานนี้นะครับ โอ้โห อากาศดีมาก น้ำตกวังตะไคร้ อากาศดีเย็นสบาย ฟังเสียงน้ำตก ฟังเสียงน้ำไหล โอ้โห สุดยอด นี่นะครับ เช้าๆ ขนาดนี้เนี่ย ไม่มีใครมาเลย พรุ่งนี้น่าจะคนเยอะ วันอาทิตย์ วันนี้วันเสาร์ไม่ค่อยมีคน นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปพามาเที่ยว น้ำตกวังตะไคร้ บรรยากาศดีมาก ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเนสเนยพาเที่ยวด้วยนะครับ